พยายามหามุมถ่ายที่ไม่เป็นเงาสะท้อนนะครับ มองยากมากตอนนี้ นี่ครับให้ดูไซส์ลูกปลา ไม่ทราบมองเห็นไหมนั่นแหละไซส์ลูกปลานะครับ แล้วก็ ไซส์กำลังกินไรแดงได้นะครับ ไม่ทราบ กล้องจะชัดไหม ก็ ดูคร่าวๆตอนนี้ประมาณ40ตัวน่าจะถึงนะครับปลาเนี่ย ก็ไซส์เนี่ย อายุจริงๆผมว่ายังไม่นับอยู่ดี แต่เห็นว่าวันนี้ปลาขึ้นเยอะก็ นี่ครับออกปล่อยไรแดงไปก็เริ่มไล่กินลูกไรแดงได้แล้ว นี่ครับ เป็นลูกเบญจรงค์ถ่ายเยอะหน่อยคลอกแรกทำคลอกเดียว เงาสะท้อนนะครับ ก็บางตัวนี่เป็นสีแดงชัดแล้วครับเนี่ย บางตัวนี่เห็นเป็นสีแดงออกเป็นสีเหมือนพ่อเหมือนแม่ก็ชัดแล้ว เนี่ยตรงนี้3ตัว4ตัวอยู่เนี่ย ก็ เพิ่งเอาพ่อออกไปเมื่อวานครับที่ลงคลิปไปก็เพิ่งเอาพ่อออกไปเมื่อวาน ก็เหมือนที่บอก <coughs> พ่อก็มากัดเนี่ยผมก็นั่งมองแบบนี้นะครับพอตอนผมให้ไรเนี่ยผมก็ชอบดูว่าเอ้ยลูกปลามันกินอะไรได้หรือยัง นี่ตรงนี้เยอะเลยเป็น10เลยตรงนี้ นี่ครับก็ ชอบนั่งมองว่าลูกปลาเนี่ยมันไล่กินไรแดงได้หรือยังไม่ทราบว่าในกล้องนี่จะมองเห็นไรแดงไหม นะครับเพิ่งให้ไรแดงไปเมื่อกี้ ก็ พวกนี้คงจะน่าไม่มีปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ลุ้นรอให้โตกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเสริมกับไข่ตุ๋นนะครับ ตอนนี้รอให้โตหน่อยก็คงจะเลี้ยงกับไรแดงไปก่อน แต่ก็อัตราโตนี่ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตอนนี้ นี่ครับบางตัวแดงเจ๋เลยนะ เราเป็นลูกตัวสีแดงนะพ่อเบญจรงค์ แม่เบญจรงค์ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานกับการไล่กัดไรแดง ตรงนี้อยู่เป็น 4-5 ตัวเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาจะหลบนะครับ จะหลบมือ นี่ครับ เหมือนคลิปก่อนๆก็คือจัดสถานที่ให้เป็น แบบธรรมชาติครับ นี่พอแดดดีๆก็เปิดให้โดน อันนี้หน่อย โดนแสงหน่อย นะครับ ก็วัดฝีมือกันเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับ บ่อนี้นะครับวันก่อนผมไม่ได้ปิดกระเบื้องไว้ที่จริงเป็นวงบ่อขนาดเดียวกันกับลูกเมื่อกี้ครับ แล้วก็ ข้างล่างนี่เมื่อก่อนผมเลี้ยงปลาไหลผมทดลองเลี้ยงปลาไหลก็ไม่ work ก็มีดินอยู่ครึ่งหนึ่งน้ำสวยมากครับผมก็เลยเป็นทำว่าบ่อนี้ไว้เป็นบ่อแบบ ไว้เป็นวงบ่อแบบ ไว้ขุนพวกตัวเมียตัวเล็กนะครับแล้วก็ปลาตัวเมียอะไรต่างๆปลาตัวเล็กๆไว้ใส่ปนไว้ แล้วก็จะเอียงอยู่นิดนึงครับเพราะวันนั้นผมทำบ่อครับผม ไว้มันเอียงนิดนึง ฝนตกครับไม่ได้ฝนหนักช่วงนี้ฝนหนักก็เนี่ยไปหมดเลยครับตัวเมียไปซะหลายตัวส่วนมากจะเป็นตัวเมียของ ลูกป่าสตูลนะครับ กับลูกผสม ก็เสียดายเลย ที่จริงลักษณะน้ำอะไรเนี่ยคุณภาพน้ำเนี่ยมีหอยอยู่นะครับ มีหอยโข่งมีอะไรอยู่ก็เลียนแบบธรรมชาติมากครับก็ค่อยเอาหนอนน้ำอะไรมาให้เนี่ยเสียดายครับเสียดาย มาดูนี่ครับอยากให้ FC ดูไม่รู้กล้องมองเห็นไหม ในกล้องนี่ขึ้นไม่ชัดนะครับ ไรแดงที่ผมเพาะทิ้งไว้แล้วเขากลับมาบูมอีกรอบเดี๋ยวไปดูอีกกันละมั้ง นะ วันนั้นที่ผม ให้ FC ดูว่าเรียบร้อยแล้วไรแดงผม นะครับไรแดงผม พังหมดแล้วเนี่ยกระมังนี้นะครับ กระมังนี้จู่ๆเขาบูมขึ้นมาใหม่ครับโอ้โหโชคดีเลยผม สังเกตพอไรแดงอยู่สักพักเนี่ยจากน้ำเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำสีประมาณน้ำตาลแบบนี้ครับ ไรแดงเยอะมากมีทุกช่วงวัยเลย นะครับก็แตกมา ผมก็ขยายไปลงกระมังโน้น กระมังโน้นก็เห็นเริ่มแตกขึ้นมาครับ นะครับ ก็นี่ก็เพิ่งเติมน้ำเขียวไป ส่วนอันนี้เมื่อกี้เพิ่งผสมฮามิ กับ น้ำเขียวแล้วก็ ปุ๋ยยูเรียไปก็รอทำน้ำเขียวไว้เลี้ยงไรแดงรุ่นนี้ต่อไปเพราะว่า ไรแดงพวกนี้เริ่มกินน้ำเขียวจะหมดแล้ว ตรงนี้ผมวางไว้เนี่ยติดผนังนะครับ ทางนี้ติดผนัง จะโดนแดดตอนเช้านะครับแต่ฝนไม่ตกใส่ครับ ฝนไม่ตกใส่นี่เป็นหลังบ้านพักครู ก็เป็นเรื่องที่ เซอร์ไพรส์นะครับ ผมก็เดาเพราะว่าวันนั้นผมเลี้ยงไรแดงนะก็ ผมก็เดาว่าน่าจะไรแดงพวกชุดนี้น่าจะแตกมาจากไข่ของไรแดงชุดแรกที่ผมซื้อมานะครับเพราะผมทำน้ำเขียวแล้วผมเอาไรแดงมาเลี้ยง ก็ไรแดงตายนะครับก็ อาจจะเป็นเพราะน้ำเขียวผมเนี่ย แอมโมเนียมยังไม่หมดผมก็เดานะครับก็ไรแดงชุดนั้นตายไปผมก็โอ้ fail แล้วเลี้ยงไรแดงไม่ขึ้นนะครับ น้ำเขียวก็ไม่ได้ขึ้นดีขนาดนี้หรอกครับ น้ำเขียวเขาเพิ่งขึ้นเขียวอือๆมาแบบนี้ก็เพิ่งขึ้นมา แต่เนี่ยครับไรแดงกลับมาบูมอีกรอบโชคดีเลยกับปลาชุดนี้ผมก็ได้ตักเลี้ยงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ตอนนี้ผมก็ทำน้ำเขียวไว้เลี้ยงไรแดงต่อผมกะว่าไรแดงชุดนี้ถ้าผมทำน้ำเขียวต่อเนื่องได้นี่ก็คงจะไว้ เลี้ยงต่อไปตลอดเพราะผมทำไม่เยอะที ทำไม่เยอะก็น่าจะ น่าจะ เลี้ยงได้ตลอด นะครับสำหรับปลาคลอกนี้หรือปลาคลอกต่อไปก็เป็นชุดความรู้ตั้งแต่เรื่องของการทำน้ำเขียวตรงนี้ให้โดนแดดตอนเช้า นะครับไม่โดนฝน ช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยนะครับ ก็เสียอีกอย่างหนึ่งถ้าโดนแดดเยอะๆเนี่ยก็ผมยังเดาอยู่นะครับว่าผมมาเช็คดูจับดูกับมือครับไม่ได้วัดอุณหภูมิเลยนะครับก็น้ำร้อนนะผมก็คิดว่าไรแดงน่าจะตายเพราะน้ำร้อนด้วยเหมือนกันถ้าโดนแดดเยอะเกิน นะครับ ก็ต้องเป็น อีกจุดหนึ่งที่ผมต้อง เอาใจใส่แล้วก็คือ คาดคิดว่าต้องเพาะให้ได้ครับไรแดงเนี่ยต้องทำให้ได้นะครับตอนนี้ก็โอเค รุ่นนี้ก็ลุ้นกันอยู่ ก็ผมคิดว่า 3-4 กะละมังที่ถ่ายให้ดูทั้งหมดเนี่ย ก็น่า เห็นก็แตกดีบูมดีอยู่ครับก็เห็นมีการเห็นไรแดงตัวเล็กๆออกมาก็เรานั่งสังเกตเห็นไรแดงตัวเล็กๆแตกออกมาก็โอเคแสดงว่าเขาก็ขยายพันธุ์อยู่ได้นะครับ ก็พยายามดูคลิปนะครับศึกษา นี่ครับสถานที่ผม หลังบ้านพักติดริมสระนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมทำหลายๆอย่างในตอนนี้ก็มาเล่นปลากัดอีก โชคดีอย่างหนึ่งช่วงนี้ นี่ของคุณนายยึดสล็อกหนึ่งหลังบ้านพัก คุณนายเล่นบอลสี นะครับก็เป็นกิจกรรม อีกอันหนึ่งที่ผม คิดว่าจะทำแล้วก็ ลองดูนะครับลองดูเผื่อว่า ได้ ใช้ความรู้ตรงนี้แล้วเผื่อว่าเด็กๆสนใจอาจจะทำเป็นโครงงานหรืออะไรสอนเด็กๆด้วยแต่ตอนนี้ผมลองดูก่อนนะผมทำหลายอย่างใครที่ตามผมอยู่ก็รู้นะครับว่าผมทำกิจกรรมเยอะ นี่ปลากัดเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมทำ นะครับ เนี่ยเหมือนโอ่งแบบนี้ไม่ได้ใช้อยู่เนี่ยก็ทำเป็นที่พักปลานะครับ อันก่อนถ่ายให้ดูทีนะ ตอนนี้ก็เก็บตัวเมียนีโม่ไว้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ให้เขาได้กระชากไซส์ น้ำเย็นเจี๊ยบครับเนี่ยผมไม่ได้ผสมน้ำหมักลงไป โอเคนะครับอันนี้ไออัปเดต ขนาดของลูกปลาแล้วก็ ไรแดงแล้วแดดออกดีทีเดียวครับวันนี้ โอเคครับขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกคนครับ